สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
P4G Play for Gamer รายการเกมเพื่อคนเล่นเกมกับผมวินคุง
ผมอุ๋ยครับ
อ้าวคุณอุ๋ยครับ
ว่าไงฮะ
รู้ไหมครับว่า ตอนนี้คนที่ตามหลอกตามหลอนเราโผล่ๆมาแวบๆแวบๆเนี่ยทุกๆอาทิตย์เนี่ยหายไปไหน
อ๋อหายไปนานแล้วนี่ก็หายไปไหนอ่ะ
ผมส่งเขาไปแถวชุยวอน
ชูวอนนี่มันที่ไหนชลบุรีป่ะ
เกาหลี
ก็เกาหลีอย่างนี้เหรอ
เกาเลยเกาเลยเกายาวๆ
แล้วเขาไปทำอะไรที่เกาหลีอ่ะอย่าบอกนะไปศัลยกรรม
เทปพิเศษมาดูเทปพิเศษเลย
อ๋อ
เร็วๆนี้แน่นอน
โอเคครับแต่ว่าตอนนี้เราไปพบกับ
PlayNews กันก่อนครับ เริ่มจากฝั่งออนไลน์กันก่อนนะครับ Chaos Online เกม MOBA สไตล์น่ารักจาก Play Cyber Game ก็กำลังจะมีการอัปเดต patch ใหม่กันแล้วนะครับ ซึ่งใน patch นี้จะมีการเพิ่มฮีโร่ตัวใหม่ๆ ได้แก่ เซวาเรีย เอลิเซีย บิฮิมอส และเมลซิสรวมไปถึงการอัพ skin ใหม่ๆ นั่นก็คือ Character เอส ดี นั่นเอง สำหรับคนไหนที่รอคอยฮีโร่ตัวใหม่ๆอยู่แล้วก็ ตัว patch จะมีการอัปเดตในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ครับ เปิดทดสอบ Closed Beta กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Warrock เกมยิงสุดร็อกจาก Golden Soft ซึ่งทางเรามีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบว่าตัวเกมจะมีแผนในการเปิด Open Beta ในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ครับสำหรับในงาน ที จี เอส Big สองพันสิบสาม ที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นั้น ในบูธของ Golden Soft จะมีศิลปินวงล็อกที่จะมาเล่นในคอนเสิร์ตในบูธด้วย นั่นก็คือ Big Ass และ Paradox รับรองว่าบูธ Golden Soft ปีนี้ร็อกแน่นอนครับ บริษัท Asia Soft ผู้ให้บริการ Game Online ก็ได้ประกาศข่าวสายฟ้าแลบมานะครับว่าในงาน Play Park Fun Fest สองพันสิบสาม ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ จะมีการให้ทดลองเล่นเกมใหม่กัน และหนึ่งในนั้นก็คือ Dragonica ที่จะเอากลับมาเปิดให้บริการใหม่นั่นเองครับ ภายในงาน Play Park Fun Fest สองพันสิบสาม จะมีกองทัพเกมใหม่ๆ กิจกรรมมากมาย และ rare item มาขายกันแบบจัดเต็ม งานจะจัดขึ้นที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิครับ เมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา ทางบริษัท TOT ผู้ให้บริการเกม Tales Runner ได้จัดทริปพาตัวแทนทีมชาติไทย ไปร่วมแข่งขันงาน ที อาร์ World Championship ในงาน เค อี จี Esport สองพันสิบสาม ณ เมืองชอนนัน ประเทศเกาหลีใต้ โดยทีมไทยได้ร่วมแข่งกับอีก สาม ประเทศนั่นก็คือฮ่องกงและเกาหลีนั่นเอง โดยผลการแข่งขันนั้น ทีมแชมป์ไทยสามารถคว้าชัยชนะเลิศและรักษาแชมป์โลกได้เป็นสมัยที่สองครับ มาถึงทางข่าวของฝั่ง PC กันบ้างนะครับสำหรับแฟนๆที่รอคอยผลงานเกมของทาง Telltale Game อยู่แล้วก็ ตอนนี้เกมใหม่กำลังจะออกมาวางขายแล้วล่ะครับ นั่นก็คือ The Wolf Among Us นั่นเองครับ โดยเกมนี้จะเป็นเกมแนวผจญภัยที่คนเล่นจะต้องรับบทเป็นนายอำเภอที่เข้ามาทำงานในเมืองนิวยอร์กแต่ก็ต้องปิดว่าตนเองเป็นมนุษย์หมาป่านั่นเองครับ สำหรับคนไหนที่สนุกกับการเล่นเกมอย่าง Walking Dead แล้วแล้วก็เกมนี้น่าจะเป็นอีกเกมที่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ เกมเมอร์คนไหนที่ติดใจตัวเกมอย่าง เอ็กซ์ คอม Enemy Unknown อยู่แล้วก็ ตอนนี้ตัวเกมกำลังจะมีภาคเสริมออกมาวางขายแล้วนะครับ และข่าวดีก็คือทาง DKS Digital Key Store ก็จะนำเอามาวางขายด้วยเช่นกัน ในราคาคนไทย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ โดยสำหรับภาคเสริมนี้นอกจากจะมีการเพิ่มเหล่ากองทหารใหม่ๆแล้ว ยังมีการเพิ่มศัตรูเอเลี่ยนใหม่ๆ อาวุธใหม่ๆ และแผนที่ใหม่ๆอีกด้วย ภาคเสริมนี้จะวางขายในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับ PopCap ผู้พัฒนาเกมอินดี้ระดับโลก ได้ปล่อยคลิปของ gameplay เกมใหม่ล่าสุดของพวกเขา Peggle สอง นั่นเอง โดยคลิปนี้ได้มีการแนะนำตัวละครทั้ง สาม ตัวได้แก่ Master Bijon Master Luna และ Master Berg นั่นเองครับ สำหรับคนไหนที่ชื่นชอบเกมแนวอินดี้ภาพน่ารักน่ารักแล้วแล้วก็รอกันได้เลย แต่จะมีลงในเครื่อง Xbox One ก่อนในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ ชาว PC และเครื่องอื่นๆก็ต้องรอไปก่อนเนอะ ช่วงนี้เป็นปีทองของฝั่ง PC จริงๆครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะมีเกมจากเครื่องคอนโซลลงให้ PC อีกเกมแล้วล่ะครับ นั่นก็คือไยบะนินจาไกเดน Z เกมนินจาสุดโหดเลือดสาดสุดมันนั่นเอง โดยทางทีมพัฒนาได้เผยออกมานะครับ ว่าทางทีมมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะให้ผู้เล่น PC ได้รับประสบการณ์สุดมันของเกมนี้ครับ โดยเวอร์ชัน PC มีแผนที่จะวางขายใน Steam ในปีหน้านี้ครับ
มาดูทางฝั่งข่าวของคอนโซลกันบ้างนะครับ อีกไม่นานแล้วจะได้เวลาลงสู่ทะเลคาริบเบียนที่หลายคนรอคอย โดย Assassin's Creed ภาคนี้จะไม่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ Demons นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่าง เช่นการต่อสู้บนท้องทะเล ทุ่มเทกันขนาดนี้เชื่อได้เลยว่าคุณภาพจะคับแก้วแค่ไหน ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ไม่นานเกินรอ
Calling all who are ready to unite under the black flag.
โรงเรียนลูกผู้ชายที่ถูกสร้างเป็นเกมบน Play สาม แล้วหลังจากที่บันไดเนมโคประสบความสำเร็จในการนำอนิเมะยุคก่อนๆอย่างเช่นเคนชิโร่ โจโจ หรือเซนเซย่ากลับมาสร้างใหม่ เนื้อเรื่องมีทั้งการต่อสู้ด้วยวิชาสุดโอเวอร์ ด้วยอาวุธหรือว่าเพลงหมัดแปลกๆ พร้อมทั้งการฝึกฝนของเหล่าลูกผู้ชาย ซึ่งในเกมก็จะจำลองฉากต่างๆที่คุ้นเคยในภาคการ์ตูนเช่นฉากอาบน้ำมันเดือด หรือว่าฉากการต่อสู้มาอย่างครบถ้วน แฟนๆการ์ตูนเก่าๆพลาดไม่ได้ครับ คิโดเซนชิกันดั้ม X Team เวอร์ซัส Full Boost ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงจากเครื่องอาร์เคดได้เวลามาลง Play สามแล้ว และในครั้งนี้ก็มี mobile suit ใหม่เพิ่มอีกกว่า ยี่สิบ เครื่อง รวมแล้วทั้งหมดจะมีให้ใช้กว่า เก้าสิบ ตัว แค่นี้ความสนุกก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณแล้วครับ จุดเด่นของกันดั้ม เวอร์ซัส ก็คือการต่อสู้แบบทีม สองต่อสอง แต่ละทีมจะมีเกจกำลังรบแสดงอยู่ นอกจากนี้ยังมีระบบเพิ่มพลังที่สามารถเลือกได้ว่าจะเน้นที่พลังโจมตีหรือพลังป้องกัน แฟนๆกันดั้มพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ครับและข่าวสุดท้ายนี้ต้องขอไว้อาลัยให้การจากไปของทอม เคนซี่นักเขียนนิยายแนวสายลับครับผลงานของเขาที่เกี่ยวกับเกมนั้นมีอยู่มากมายโดยที่เขาได้เสียชีวิตลงด้วยวัย หกสิบหก ปีในวันอังคารที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลจอห์นส์ฮอปกินส์เมืองบัลติมอร์ประเทศสหรัฐอเมริกาทอม เคนซี่นั้นมีผลงานนิยายมากมายที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักสร้างภาพยนตร์และนักพัฒนาเกมแม้กระทั่งประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกนก็ยังยืนยันว่าผลงานของเขานั้นยอดเยี่ยมจนอ่านแล้ววางไม่ลงเลยทีเดียวขอให้หลับอย่างสงบ Rest in peace ครับ
เออ คิดคิดไปก็อิจฉาคุณป่านเหมือนกันนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เห็นบอกว่าได้ไปแก้ผ้าเล่นน้ำอะไรแถวๆเกาหลีเนี่ยอืม
ฮะนี่คุณจะไปแก้ผ้าเล่นน้ำกับเขาด้วยเหรอ
บ้าไม่เอาด้วยหรอก
ทำไมอ่ะ
หนาวจะตายช่วงนั้นน่ะ
อ๋อนึกว่า
โอ้ย
อายหุ่นตัวเอง
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
แต่ว่าคุณไม่เป็นไร
โอเค จริงดิ
เพราะว่า
อะไรอ่ะ
คุณป่านไม่ได้ไปงานนี้ เดี๋ยวเราจะไปงานแถลงข่าวของ
ไหน
Ragnarok สอง กัน
จริงดิโอ้ยอยากไปมากเลยอะ
อืม
ไปกันเลยดีกว่าไป
เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา บริษัท เอเชียซอฟท์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวเกม Ragnarok Online สอง ขึ้นที่ Hard Rock Cafe สยามสแควร์ เรามาดูรายละเอียดของตัวเกมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ขอต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
ถือว่าเป็นประเทศไทยเป็นประเทศเดียวนะครับที่สร้างสถิติแชมป์โลก สี่ สมัยสำหรับเกม Ragnarok นะครับในการแข่งขัน World Championship ก็นี่เป็นเครื่อง ตอกย้ำความสำเร็จว่า Ragnarok ของเราเนี่ยมันไม่ได้ดังแค่ในระดับประเทศ แต่มันดังในระดับโลก มันจะมีอาชีพหลักแล้วเรายังสามารถมีอาชีพเสริมในการเช่นตีอาวุธ สร้าง เสื้อผ้าสร้างอาวุธอย่างเงี้ยครับก็พวกนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็น job เสริม แล้วก็จะมี guardian ประจำแต่ละอาชีพนะครับ
สำหรับแผนกลยุทธ์ทางการตลาดของเกม RO2 นะคะ เราใช้ส่วนหลักๆเลยคือ Digital Trend นะคะสำหรับเป็นแผนกลยุทธ์หลักสำหรับเราในการ launch เกมในครั้งนี้นะคะ รวมถึงการใช้ Lifestyle Marketing และ Co-Marketing นะคะ และแน่นอนเรายังจับในกลุ่มผู้เล่นในตลาด mass net ด้วยนะคะ นี่คือกลยุทธ์หลักๆ ในการ launch เกมในครั้งนี้ค่ะ รวมถึงสำหรับสาวก อาร์ โอ ทุกคนแน่นอนสิ่งหนึ่งของ อาร์ โอ ที่คนจะจำได้ดีก็คือการมีพรีเมียมขายของ อาร์ โอ นะคะ ซึ่งเรา จัดมาหลายสิบรายการเลยเพื่อจำหน่ายในงานนี้โดยเฉพาะเช่นกันนะคะ
ไม่ใช่โปลิง
เกม Ragnarok Mobile เนี่ยถือเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ นะคะเต็มรูปแบบอยู่บนมือถือนะคะเกมแรกที่เราจะเปิดให้บริการโดยใช้เซิร์ฟเวอร์ไทย นอกจากนั้นก็เราได้แปลเป็นภาษาไทยนะคะเนื้อหาทั้งหมดก็แสดงผลเป็นภาษาไทยนะคะ นอกจากนั้นความสำคัญอีกอันนึงก็คือ Ragnarok Mobile เนี่ยเป็นเกมมือถือเกมแรกที่ Asiasoft นำมาเปิดให้บริการถือเป็นเกมมือถือเกมแรกของบริษัทด้วยนะคะ เกม Ragnarok Mobile เนี่ย base เรื่องราวทั้งหมดจาก Ragnarok Online นะคะไม่ว่าจะเป็น character นะคะ ในเรื่องของ monster นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของการ control เนี่ย control ด้วย touch screen นะคะ จริงๆ เรื่องของการอัปเดต content เนี่ยทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ มีเรื่องของ World Map ใหม่ๆ คลาสใหม่ๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง
ตุ๊กตานี้ไม่ไม่มีขายใช่ไหมคะรู้สึกณบัดนาว
ภายในงานนี้ยังมีการจับรางวัล Lucky Draw เพื่อมอบของพรีเมียมให้กับสื่อมวลชนที่มาร่วมงานกันอีกด้วย ในส่วนของตัวเกม Ragnarok สอง นั้นมีแผนจะเปิดทดสอบ Closed Beta ในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ และ Open Beta ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ ในส่วนของ อาร์ โอ Mobile นั้นมีกำหนดเปิดให้บริการในเดือนธันวาคมนี้ครับ ถ้าหากมีข่าวอัปเดตเมื่อไหร่เราจะนำมาแจ้งให้ทราบทันทีครับ โอ้ย เป็นยังไงบ้างสุด้ยอดไหม Ragnarok สอง
โอ ยสุดยอดประทับใจมากๆเลย
อืมประทับใจอะไรบ้างคุณเนี่ย
Ragnarok สองเนี่ย โบลิ่ง
ประทับใจโปลิง
เห็นป่ะไอ้รู้จักแค่ไอ้ตัวสีชมพูดึงๆอะ
อ่าคุณจะไปกินมันเหรอ
จะไปกระทืบมันนะสิกระทืบกระทืบกระทืบยังไงก็ต้องตีโบลิ่งใช่ไหมล่ะคนเล่น Ragnarok ต้องมันตีโบลิ่งอยู่แล้ว
โอ้ โอ้เริ่มจากตีโปลิงนะขอให้พ่อมันมากระทืบ
ใช่
โอเคครับ
เออ
ตอนนี้
นะ รู้เปล่าว่าคุณป่าเนี่ยเขาไปเกาหลี
ใช่รู้
แม้อยู่ที่นี่แล้วมีอยู่ที่นู่นแล้วเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่ให้งานเขาขาดนะ
อ๋อ
จับรางวัล ผมส่งให้เขาเอาโคมไปด้วย
อ๋อให้เขาจับ อ๋อเออทางนั้นก็เป็นหน้าที่เขาแล้วครับ
โอเค เราไปส่งตรงจากเกาหลีนะครับไปเลยชุด
ขอต้อนรับสู่การรายงานสดจากกรุงโซลของประเทศเกาหลีนะครับแหมผมก็อุตส่าห์เดินทางมาข้างไกลตาวินคุณดันโยนงานให้ผมคำซะนี่นะครับผมแถมโยนงานมานี่ก็ไม่รู้มีไอ้นี่โผล่มาด้วยนะครับ สำหรับการจับเราของเราในเทปนี้เราทำการแจก gamefilling Point ห้าร้อย point จำนวนทั้งหมดสองรางวัลนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีจะรับ gamefilling Point จากทางเราไปทั้งหมดสองท่านนะครับ เรียกได้ว่าครั้งนี้เราทำการจับรางวัลกันที่กรุงโซลของประเทศเกาหลีกันเลยทีเดียวนะฮะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ถ่ายกันที่กรุงโซลกันจริงๆข้างนอกกันก็ตามนะฮะ โอเค ดีกว่าใครจะได้รับรางวัลไปนะครับโอเค นี่คือรางวัลของคนที่หนึ่งเอาไหนดีคนนี้แล้วกันนะครับ และ อีกคนนึงครับ อืมมา เป็นคนนี้เลย นี่นะครับ โอเคดูยิงหมดแล้ว ผู้โชคดีที่ได้รับมาจากเรานะครับได้แก่คุณ คุณเจนวิทย์วินมอนนะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับโอเค และสำหรับผู้โชคดีของคนที่สองได้แก่บารักโอบามาไม่ใช่แล้ว อยู่นี่ครับผมมีขาด ขาดเลยเฮ้ย เดี๋ยววันหนึ่งขอดูก่อน โอเคนะครับคุณคุณขาดก็สามารถอ่านได้คุณ King of Garden นะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ เย็นนิดนึงนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคถึงจะขาดแต่ความว่าเราก็ทำการแจกจริงจับจริงนะครับผม และสำหรับผู้โชคดีทั้งหมดสองท่านนะครับตามกฎกติกาของเรานะครับผม กรุณาทำการติดต่อมาหาเราทางข้อความของแฟนเพจของเราภายในสามวันทำการนะครับและถ้าไม่ติดต่อกลับมา เราทำการจับฉลากของท่านใหม่นะครับเพื่อหาผู้โชคดีคนใหม่แทนนะครับแต่ว่าควรจะทำการจัดที่เมืองไทยแทนและควรจะไปจัดที่นี่อีกรอบนะครับ จะให้บินมาที่นี่อีกรอบก็คงจะไม่ไหวนะครับผม และสำหรับเคสนี้จะเป็นการแจกเกมใหม่อีกเกมหนึ่งซึ่งถือว่า ทางต่างประเทศเนี่ยเกมเนี่ยถือว่าเป็นเกมดังมากๆด้วยอ่าเป็นเกมอะไรงั้นเดี๋ยวกลับไปที่คุณวินคุงและคุณอุ๋ยกันอยู่ครับเดซยอคาไซดา ปิ้ว
ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับ point ของ gamefilling ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับและกิจกรรมของเราในสัปดาห์นี้คือเกมอะไรครับ
แน่นอนเกมใหม่เกม เอ็น บี เอ สองพันสิบสี่ ครับชุดบาสกันเถอะ
อ่าใช่แล้วกติกาของเรา
แน่นอนนะครับง่ายนิดเดียวนะครับ
ง่ายนิดเดียว
คุณ
อย่างแรกก็คือต้อง
คุณ คุณจะมีโอกาสนะผมให้โอกาสคุณที่จะมีสามชื่อในโคม
บอกว่า อืมแต่ว่าต้องทำยังไงบ้างอย่างแรกก็คือจะต้อง
อืม หนึ่งก็คือหนึ่งแชร์คลิปของเทปที่สิบห้าของเรานะครับ
ครับและสองก็คือการ บอกว่าข่าวในช่วงข่าวของเราเนี่ยนะครับคุณชอบอะไรมากที่สุด
ครับผม การแชร์คลิป คุณจะได้รับสองชื่อสองสิทธิ์
ครับส่วนการตอบจะได้รับหนึ่งสิทธิ์
ครับผมรวมเป็นสามชื่อสามสิทธิ์อยู่ในโคมนะครับ ใครอยากได้ก็ทำตามกติกา กิจกรรมนะครับผม
แต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้บังคับให้ทำทุกอย่างนะครับจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่
ครับผมและจะได้รับสิทธิ์ตามที่กติกาที่วางไว้นะครับ
โอเค
ครับผม แล้วแน่นอนนะครับว่า
ครับผม
DKS Point จำนวน ห้าสิบ Point ก็ยังมีแจกอยู่นะครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
แต้มสะสม นะครับ
อ่าฮะ
ใครที่ยังไม่ได้รับก็สามารถมารับได้เรื่อยๆเพื่อใช้ลดราคาของร้าน DKS ได้เลยครับผม และทางนี้ต้องขอขอบคุณ DKS Digital Key Store
gamefilling ครับ
เจลปี้
ร้านเฮียป่าน .com
Asia Soft
และ TOT ครับ
ครับผม และวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า
ครับผมวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะ ว่าแต่ตอนนี้เราอยู่ร้านเฮียปั่น .com นี่นะ
ใช่ครับ
ใช่ แล้วตอนนี้เราเข้ามาได้ยังไงอ่ะ
นั่นสิ แล้วเราจะออกไปยังไง
เฮ้ยทำไงดีอ่ะ ต้องรีบไปหาอะไรทางออกแล้วมั้งเนี่ย
ไป เฮ้ย
เฮ้ยไฟดับ
ไฟดับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
But you doubt on us, saying we left the hood but can't be my guest. I suggest
Money is power. I got millions of thugs on salary.
do it now.
You can hate me now,
I won't stop.
but I won't stop now.
Can't stop.
Cause I can't stop now.
Now.
You can hate me.
You can hate me now.
You can hate me now.
Do it now.
You can hate me now. You can hate me now.
Do it now. Do it now.
I hate you too.
But I won't stop now.
You can hate me now.
Come on.
You can hate me now.
Come on, people.
You can hate me now.
But I won't stop now.
But I won't stop now.
Come on.